ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีเหตุอาชญากรรมรุนแรงเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา แต่ดันมีพยานเห็นเหตุการณ์แค่คนเดียว แล้วทีนี้ระบบยุติธรรมจะทำยังไงล่ะครับ เมื่อหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่มี คือความทรงจำของคนคนหนึ่งที่กำลังตกใจกลัวสุดขีด เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ จะพาไปสำรวจคดีจริงที่น่าทึ่งมากๆ และตั้งคำถามถึงหัวใจของคำว่าความยุติธรรมเลยครับ นี่คือส่วนหนึ่งจากคำให้การของผู้เสียหายครับ ฟังดูแล้วก็รู้สึกได้ถึงความรุนแรง ความโกลาหลที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคดีที่ชีวิตของคนคนหนึ่ง ต้องไปแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความทรงจำของพยานเพียงปากเดียวเท่านั้น เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากช่วงเย็นๆใกล้ค่ำครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานกลับบ้านตามปกติเลย พร้อมกับลูกเล็กๆอีกสองคน โดยที่ไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า เธอกำลังจะต้องเจอกับฝันร้ายที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ อยู่ๆก็มีคนร้ายสองคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ แล้วก็กระชากท้ายจักรยานจนเธอเกือบล้ม ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะกระโดดลงมา ควักปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด แล้วก็กระชากสร้อยคอสร้อยข้อมือทองคำไป มูลค่าก็เกือบเกือบสามหมื่นบาทเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นต่อหน้าลูกๆของเธอเลย ทีนี้พอเรื่องไปถึงตำรวจ เข้าสู่กระบวนการสืบสวน คดีทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปขึ้นอยู่กับคำให้การของผู้เสียหายเพียงคนเดียวเลยครับ เพราะเลยที่เกิดเหตุตอนนั้นมีแค่เธอคนเดียวจริง ๆ ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วในเช้าวันต่อมาเลยนะครับ เธอก็ไปให้ปากคำกับตำรวจ พอตำรวจเอาแฟ้มประวัติอาชญากรมาให้ดู เธอก็ชี้ปุ๊บไปที่ผู้ชายคนหนึ่งทันที แล้วก็ยืนยันอย่างมั่นใจมากๆว่า คนนี้แหละคือคนที่ปล้นเธอ หรืออย่างน้อยๆ นั่นก็คือสิ่งที่เธอเชื่อสุดหัวใจในตอนนั้นครับ แล้วอะไรที่ทำให้เธอมั่นใจขนาดนั้น ก็คือสองอย่างนี้แหละครับ หนึ่ง. คือใบหน้าที่เธอเห็นในชั่วแวบนั้น และ สอง. ที่สำคัญมากๆเลย ก็คือรอยสักตรงคอ ที่เธอบอกว่าจำได้แม่นเลย ซึ่งรายละเอียดเรื่องรอยสักนี่แหละครับ ที่กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่อัยการใช้ในชั้นศาล แต่ในขณะที่ฝั่งผู้เสียหายมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ชายคนที่ถูกชี้ตัวกลับปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับว่า เขาไม่ได้ทำไม่เกี่ยวข้องใด ๆ ทั้งสิ้น และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบกระบวนการยุติธรรมครั้งสำคัญเลย เมื่อความมั่นใจของพยานต้องมาปะทะกับคำปฏิเสธของจำเลย แล้วคดีนี้มันก็สู้กันถึงสามศาลเลยครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย โอ้โห พลิกไปพลิกมาแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ คือศาลแรกเลยศาลชั้นต้น ตัดสินว่าผิด พิพากษาจำคุกไปเลยครับ สิบห้า ปี แต่พอคดีขึ้นไปที่ศาลอุทธรณ์เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พลิก ศาลอุทธรณ์บอกว่ายกฟ้อง แล้วสุดท้ายพอไปถึงศาลฎีกา ซึ่งเป็นศาลสูงสุด ก็พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์คือให้ยกฟ้องโดยสิ้นเชิง นี่แหละครับปริศนาสำคัญของเรื่องนี้ คำถามตัวโตๆเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คำพิพากษาจากจำคุกหนักถึง สิบห้า ปี กลายเป็นศูนย์ได้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ คำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในคำว่า หลักฐานครับ หรือจะให้ถูกเป๊ะๆก็คือการไม่มีอยู่ของหลักฐานต่างหาก คือถึงแม้ว่าตัวผู้เสียหายจะยืนยันหนักแน่นมากๆว่าจำได้ แต่ศาลฎีกากลับมองลึกลงไปกว่านั้นครับศาลมองว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ชุลมุนวุ่นวาย แล้วในทางจิตวิทยาเวลาคนเราตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตเนี่ย สมองเราจะพุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุกคามเรามากที่สุด ซึ่งในเคสนี้ก็คือปืนใช่ไหมครับ พอสมาธิไปอยู่ตรงนั้นหมด การจะจดจำรายละเอียดอื่น ๆ อย่างใบหน้าของคนร้ายให้เป๊ะๆเนี่ย มันเลยยากขึ้นเยอะเลย ไหนจะเวลาแค่แป๊บเดียว แถมยังต้องพะวงเรื่องความปลอดภัยของลูกๆอีก ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ศาลมองว่าเป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลมากๆ แล้วที่มันหนักไปกว่านั้นอีกนะครับ คือคดีนี้มันไม่มีหลักฐานทางวัตถุอื่น ๆ มาสนับสนุนคำให้การเลย ไม่มีเลยจริง ๆสร้อยทองของกลางก็หาไม่เจอ ปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่พบ กล้องวงจรปิดก็ไม่มี แล้วก็ไม่มีหลักฐานเรื่องมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายด้วย ที่น่าสังเกตคือ ตัวจำเลยเองก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนหลังเกิดเหตุ ยังใช้ชีวิตปกติ ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยเหมือนพฤติกรรมของคนที่เพิ่งไปก่อคดีร้ายแรงมาเท่าไหร่ และพอหลักฐานทางวัตถุมันไม่มีคำให้การของพยานคนเดียวก็มีจุดให้สงสัย มันเลยต้องย้อนกลับไปที่หลักการที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในกฎหมายอาญาเลยครับ กฎหมายมาตรานี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือตั้งกำแพงการพิสูจน์ความผิดในคดีอาญาไว้สูงมากเลยครับศาลจะลงโทษใครสักคนได้เนี่ยจะต้องแน่ใจแบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ ชนิดที่ว่าไม่มีข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียว ถึงจะลงโทษได้ และนี่คือประโยคทองของมาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด เลยครับ วรรคนี้เป็นเหมือน safety brake ของกระบวนการยุติธรรมเลยก็ว่าได้ คือออกแบบมาเพื่อป้องกันการลงโทษคนผิดตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่หลักฐานมันคลุมเครือ มีความสงสัยตามสมควรเกิดขึ้นศาลก็จะต้องยกประโยชน์ตรงนี้ให้กับจำเลยเสมอครับ เอาละครับ พอมาถึงตรงนี้ เรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วคำพิพากษายกฟ้องในท้ายที่สุดเนี่ย มันมีความหมายที่แท้จริงว่ายังไงกันแน่ นี่คือประเด็นที่สำคัญมากนะครับ ที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิด การที่ศาลยกฟ้อง ไม่ได้แปลว่าศาลบอกว่าชายคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ หรือไม่ได้ทำนะครับ แต่ศาลกำลังบอกว่า ฝ่ายรัฐไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์จนสิ้นสงสัยได้ว่าเขาเป็นคนทำซึ่งสองอย่างนี้มีความหมายต่างกันมากในทางกฎหมาย หลักการทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ตั้งอยู่บนคำถามใหญ่ข้อหนึ่งที่ท้าทายระบบยุติธรรมมาตลอดเลยครับว่า ถ้าต้องเลือกสังคมของเราจะยอมรับความเสี่ยงแบบไหนได้มากกว่ากัน ระหว่างการที่อาจจะมีคนผิดลอยนวลไปได้ กับการที่อาจจะมีคนบริสุทธิ์แม้แค่คนเดียวต้องติดคุกฟรี และคำตอบที่ระบบยุติธรรมส่วนใหญ่ในโลกเลือก ก็คือการให้ความสำคัญสูงสุดกับการคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ครับ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่เจ็บปวดนะครับ แต่ก็จำเป็นเพื่อสร้างสังคมที่ให้คุณค่ากับเสรีภาพของปัจเจกบุคคล ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนออกมาผ่านหลักการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยนี่แหละครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า แก่นแท้ของความยุติธรรมที่เราตามหากันอยู่นั้น มันคืออะไรกันแน่ คือการมุ่งมั่นลงโทษคนผิดให้ได้ทุกราย หรือคือการสร้างระบบที่แข็งแกร่งพอ ที่จะยอมปล่อยคนผิด สิบ คน ดีกว่าการลงโทษผู้บริสุทธิ์ผิดไปแม้เพียงคนเดียว